เอาละสตีฟตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหาเรื่องไม่มีคลิปดูใน YouTube ใช่หรือไม่อะ แล้วทำไมคุณไม่ลอง subscribe ช่อง player1 Channel ดูล่ะสตีฟ งั้นเราไปฟังกลุ่มตัวอย่างที่ subscribe ช่อง player1 Channel มาดูนะครับว่าเขาจะว่ากันยังไงบ้าง ก็นะครับช่อง player1 นี่แม่งจ้าบที่สุดแล้วอ่ะ <laughs> เป็นช่องที่ดูเพลินมากเลยครับแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมผมต้องยืนเตะอะไรอย่างนี้นะ
ก็นะคะช่อง player1 นี่แม่งจ้าบสุดแล้วอะค่ะคนแคสแม่งก็โคตรหล่อเลย ฉันชอบดูตอนขายของอะค่ะแบบว่าอู้งานอะไรเงี้ย
บางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงทิ้งผมไป ก็คือว่าก่อนนอนทุกคืนเนี่ยผมต้อง เปิดคลิป player1 เนี่ยดูกับภรรยาผมทุกคืนเลยใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะดิฉันชอบดูกับสามีดิฉันทุกคืนเลยก่อนกินตับอะค่ะตับหวานอะไรเงี้ยแจ่วฮอนอีสานไว้
<laughs> ตลกมากเลยนะ พวกเราจะต้องช่วยกันกดไลค์ให้ player1 ใช่ไหม ใช่ เราจะต้องช่วยเขาแชร์เพื่อให้เขาก้าวไปสู่จุดหนึ่งที่จักรวาลตามเขาไม่ได้ ฮ่าฮ่าใช่ไหมพวกเรา ก็ทั้งนี้แล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง player1 ที่ด้านล่างตามความพอใจเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะก็ สุดท้ายนี้ขอ ให้สตีฟกล่าวอะไรหน่อยนะครับผม